เราจะออกจากประเทศนี้แล้วนะคะ เราก็เลยอยากจะมาบอกลาพี่ๆวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเราสองคนจะย้ายแล้ว
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลยนะคะพี่ๆขอบคุณที่ให้งานเราทำขอบคุณที่สอนเราทำงานสอนต่อย สอนหาเงิน รู้สึกแย่มากเลยอะทุกคนพอมาบอกพี่ๆเขาแล้วแบบ เหมือนกับพวกพี่ๆเขาก็คือเขาคือแจงก็รู้สึกนะแบบว่าพอมาอยู่เมืองเนี้ยมันก็แบบว่าอยู่ด้วยกันมาค่อนข้างนานนะคะแล้วเขาแบบเป็นคนสอนเราทุกอย่างเลยอะสอนให้เราทำงานหาเงินอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราโดนแกล้งโดนแก๊งอื่นด่าอะไรเงี้ยเขาก็ปกป้องอะคือมันเหมือนครอบครัวแหละมันเหมือนเพื่อนกันมันเหมือนครอบครัวมันเหมือนแบบเป็นพี่ๆอะ
จุบิ
สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงแล้วก็น้องปาง soomny
vivii
ค่ะวันนี้นะคะเราก็อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆเหมือนกันเรื่องประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะในเกม five m หรือว่า จี ที เอ นั่นเองเนาะหลายคนเนี่ยถามกันมาเยอะมากเลยว่าพี่จุ๊บแจงกับพี่ปางตอนนี้เนี่ยมีการย้ายเมืองกันทำไมแล้วแก๊งล่ะคะพวกพี่ๆพฤษภาเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่ไหนจะมาด้วยไหมครั้งนี้นะคะจุ๊บแจงกับน้องปางเนี่ยก็เลยอยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ทุกคนได้รู้นะคะแล้วก็ได้รับฟังกันเนาะคือก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่านะคะทุกเมืองมันก็จะมีทั้งคนดีมีข้อดีมีคนที่แย่มีข้อเสียเหมือนกันนะคะแต่ก็มีบางเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราสองคนอะมันรับไม่ค่อยได้ค่ะ
อืม ใช่ครับ ใช่
อืมถ้าจะถามแบบตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยนะคะก็คือเมืองเก่าเราอะมีการจัดกิจกรรมหนึ่งเกิดขึ้นนะคะคือจะเป็นกิจกรรมที่เอาคนมาสู้กันหรือว่าเอามาตีกันเนี่ยแหละค่ะแล้วทีนี้เนี่ยจริงๆอะการเล่นกิจกรรมอะสำหรับในมุมมองของจุ๊บแจงเองนะกิจกรรมอะมันไม่สมควรที่จะเอามาเป็นอารมณ์แล้วก็จะเอากิจกรรมมาเป็น
อืม
story ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ควรด้วยซ้ำอะคือมันมีคนบางคนนะคะแพ้กิจกรรมเนี่ยแหละค่ะแล้วเขาเนี่ยคือเหมือนเป็นคนที่แบบไม่รู้จักแพ้แพ้ไม่เป็นอะไรแบบเนี้ย
อา ใช่ ๆ
คือจบกิจกรรมอะสรุปว่าณตอนนั้นแก๊งของพวกเราหรือว่าพฤษภาเนี่ยชนะกิจกรรมนั้นไปนะคะอย่างที่จุ๊บแจงเคยลงคลิปทุกคนได้ดูกันแล้วเนาะก็คือชนะกิจกรรมนู่นนี่นั่นแล้วก็มีการพูดคุยกันขอโทษกันขอบคุณกันปกติแบบทั่วไปเลยแต่แมตช์สุดท้ายเนี่ยคือมันมีคำพูดบางอย่างเกิดขึ้นนะคะเขาพูดคำว่าไม่ได้ตึงอะไม่ต้องแอคตอนที่พฤษภาชนะกิจกรรมแล้วเราไม่รู้นะคะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาคุยกับใครแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยการพูดแบบเนี้ยมันค่อนข้าง
ครับ
toxic นะมันมันไม่ควรเอามาเป็นอารมณ์อะถามว่าเขาแบบมีสิทธิ์โกรธไหมอันนี้ก็แล้วแต่เขานะคะแต่เราแค่รู้สึกว่าเออมันมันค่อนข้าง toxic เนาะอันเนี้ยจุ๊บแจงอะเก็บคลิปตอนนั้นไว้ด้วยนะคะจริงๆแล้วจะเอาลงตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วแหละแต่ว่าอะไม่เป็นไรไม่ต้องลงดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้แบบมันดูไม่ดีอะเนาะแต่ว่ารอบเนี้ยอยากจะเอาให้มาดูอารมณ์ของเขาจริงๆนะคะว่าเขาพูดว่าอะไรบ้าง
อืม
ไม่ได้ตึงอ่ะไม่ต้องแอค
ไม่ได้ตึงอะไม่ต้องแอค
เขาบอกว่าไม่ได้ตึงไม่ต้องแอคคืออะไรหรอทุกคนได้ยินเหมือนเหมือนแจงไหมคะเขาบอกว่าไม่ได้ตึงอะไม่ต้องแอค อะไรอะ
ก็คือจริง ๆ แล้วนะคะ ปางก็ได้บอกพี่แจงไว้ว่า เราไม่ ไม่ ไม่ควรบัฟเขาดีกว่า ไม่ควรเอามาลง เพราะว่าเราก็คิดว่ามันเป็นกิจกรรมไง ถึงเขาจะพูดอะไรไป เราก็ไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้วอา
อืม เราก็ต้องแบบ ปล่อยไปบ้างอะไรเงี้ยเนาะคือจริ่งๆเราก็รู้สึกแหละว่าเขาแพ้เราพาลอะแต่ว่าอ่ะเราก็ไม่อะไรก็ให้มันจบๆไปละกันคือพอหลังจากนั้นเนี่ยแก๊งของพฤษภาก็มี
ใช
story ต่อเลยค่ะหน้าที่ของแจงกับปางสองคนเนี่ยก็คือเชียร์ลีดเดอร์ <chuckles> ยืนเต้น
ยืนเต้น เรายืนเต้นค่ะ
มีคลิปด้วยเดี๋ยวเอาคลิปให้ดูคือ
แนบคลิป แนบคลิปเต้น
เออคือเราสองคนน่ะยืนเต้นให้กำลังใจแล้วก็วู้วู้วู้คือด้วยความที่แจงกับปางอ่ะก็ไม่รู้จะช่วยทำอะไรไงเพราะว่าเราก็ตีไม่เก่งตีไม่เป็นเราทำได้แค่ให้กำลังใจแล้วก็เต้นเกรียนอย่างเดียวนะคะแจงกับปางก็เลยไปยืนเต้นบนหลังคาก็แบบเชียร์พี่ๆเขาให้เขาตีกันไปให้มันแบบจบๆไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือจริงๆแล้วอ่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าแต่ละเมืองอ่ะการบัฟกันอ่ะของ
ใช่ๆ
จี ที เอ อ่ะมันไม่ใช่เรื่องแปลกคือถ้าจะบัฟกันแบบด่าหยาบคายเลยด่าได้แต่บางเมืองเขาก็อาจจะแบบงดเว้นบุพการีนะอะไรเงี้ยคือกฎของเมืองเก่าเรานะคะเขาจะค่อนข้างเข้มงวดเรื่อง
อืม
sexual harassment มากๆตามกฎที่เขาบอกนะคือมันไม่ควรพูดแบบนี้ใส่ใครคือการแบบไปดูถูกดูหมิ่นเพศตรงข้ามหรือว่าพูดจาส่อเสียดหรือว่าเป็นการพูดจาที่แบบทำให้เพศตรงข้ามรู้สึกว่ารู้สึกไม่ดีเสียหายอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นและเพื่ออะไร
อืมใช่ อืม อืม มันไม่ได้เกี่ยวกับเพศตรงข้ามอย่างเดียว คือเพศเดียวกันก็ไม่ควรที่จะทำใส่กัน
ใช่ใช่ค่ะประเด็นน่ะมันเกิดขึ้นตรงที่ว่าวันต่อมาหลังจากที่มีตีกันแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
พี่ๆในแก๊งพฤษภาหลายๆคนติดธุระทำให้ไม่สามารถเข้าเมืองได้อันนี้แจนจะพูดในมุมมองของตัวเองนะคะอย่างจุ๊บแจงเองเนี่ย
อืม
ฉีดวัคซีนโควิดป่วยเป็นไข้เลยแล้วก็เข้าไปทีหลังอะไรเงี้ยหลังจากที่นายกเขาแบบเรียกให้ไปคุยว่าทำไมพฤษภาไม่มาต่อ story นะพี่ๆหลายๆคนในแก๊งเนี่ยเขาก็ บอกนะคะว่าคือตัวเขาเองอ่ะก็ติดธุระ โอ ซี ก็คือไปฉีดวัคซีนมาเหมือนกันเนี่ยแหละแล้วก็เลยแบบเหมือนยังไม่สามารถเข้าเมืองได้แต่เราก็มีการปฏิบัติตามกฎของเมืองก็คือถ้าไม่มาต่อ
อา
story ก็คือเสียค่าปรับ หนึ่งแสน ในเกมแล้วก็เสียไปอีกวันนึงเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเล่นต่อก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าวันนั้นเราพวกเราไม่ว่างกันจริงๆนะคะทีนี้เนี่ยพอเราไม่ได้เข้าไปในเมืองหลังจากนั้นเนี่ยคือภายในวันนั้นนี่แหละหลังประมาณหลังเที่ยงคืนมั้งถ้าแจงจำไม่ผิดนะคะคือแจงกับน้องอ่ะก็มีการเข้าไปไกล่เกลี่ยกับนายกไปจ่ายตังค์ไปอะไรอย่างเงี้ย
อา
คือจริงๆแล้วก็รู้แล้วแหละว่าฝั่งตรงข้ามเขาดักตีเราอยู่แล้วเราไปกันไม่ได้เยอะค่ะเพราะว่าหลายๆคนมันก็ไม่ว่างอะเนาะทีเนี้ยเขามีการตีกันแล้วแจงอะตายแจงก็เฉยๆตายเขาก็แบบว่าอุ้มไปก็คือเฉยๆเขาก็ไม่ได้บัฟไม่ได้อะไรเรานะ
ใช่ อืม
แต่ประเด็นคือตอนที่อีกฝั่งหนึ่งอุ้มแจงอยู่อะเขาเดินไปใกล้กับ พวกเพื่อนๆของแจงในแก๊งพฤษภาแล้วฝั่งนั้นน่ะเขามีการพูดกันว่าได้ข่าวว่าพฤษภา กันเองอะเด็ดปะวะอยากลองบ้างวะเป็นไงวะ แดกเมียเพื่อนเนี่ยเด็ดปะวะคือแจงอะงงนะเพราะว่า
อืม
ในแก๊งพฤษภามีผู้หญิงแค่สองคนเลยก็คือแจง กับไอ้ปางก็คือเจเจกับพีพีแต่เราอะต่อให้ตอนนั้นเราตายอยู่อะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาพูดอะมันไม่ควรพูดนะมันบัฟแบบเนี้ยมันเข้าข่าย
ต่าง ใช่
sexual แล้วมันกลายเป็นว่าเหมือนเราเป็นผู้หญิงสองคนในแก๊งที่แบบ คือ ต้องให้ผู้ชายในแก๊งแบบมากินเราอย่างเงี้ยหรอคือเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันเริ่มไม่ได้แล้วว่ะ
อืม
คือฟังแล้วเอาพูดตรงๆนะคำพูดแบบนี้มันไม่ควรออกมาจากปากผู้ชายด้วยซ้ำอะมันฟังดูแล้วมันทุเรศสิ่งที่เขาพูดถึงอะต่อให้
ใช่
toxic ร้อยอะเรื่อง sexual เรื่องดูหมิ่นศาสนาประเทศหรืออะไรเงี้ยมันไม่ควรเกิดขึ้นน่ะแต่
ใช่ครับ
สิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งทำอะคือเขาเริ่มเข้าข่าย sexual แหละเขาบอกว่าพฤษภาแบบเหมือนกินกันเองในแก๊งเด็ดปะวะดีปะวะแล้วบัฟอย่างเงี้ยไม่เลิกแจงได้ยินมาแค่ประโยคเดียวนะคะแจงมีคลิปให้ดูด้วยเดี๋ยวลองไปดูคลิปกันดูว่าเขาพูดว่าไง
แก๊งมึงอ่ะแดกแดกแดกเมียคนคนคนกันเองนี่ดีปะวะเด็ดปะวะ
แฟมิเลียเราเข้าเร็ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาคนนึง
เมียเพื่อนมึงน่าจะเด็ดอยู่อยู่มั้ง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นเฟอร์มาขึ้นเฟอร์มาคนนึงขึ้นไปขึ้นไป
จริงๆแล้วอะเขาอะไม่ได้พูดแบบนี้แค่เฉพาะตอนนั้นนะคะเพื่อนในแก๊งพฤษภาที่โดนเขาอุ้มไปด้วยเนี่ยเขาก็มีการแบบพูดคุยกันแบบบัฟกันต่อบัฟแบบเนี้ยเรื่อยๆแล้วทุกคนก็แบบเอองงอะว่าทำไมเขาถึงแบบพูดแบบนั้นวะมันเกิดขึ้นได้ยังไงการเป็นผู้หญิงสองคนในแก๊งเนี่ยแจงกับปางมองว่ามันไม่ได้ผิดนะคะเพราะว่าเราอะไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
อืม เรามาเล่นกับเพื่อนเราอยู่กับเพื่อน
คือ ทุกคนอาจจะเห็นเลยว่า เราอะเกรียนด้วยซ้ำเราเป็นผู้หญิงที่แบบเข้าไปในแก๊งเขาเพื่อแบบไปเกรียนอะคือเราทำอะไรไม่ได้เลยอะแจงมีความรู้สึกว่าต่อให้
อืม
เขาอะไม่ได้พูดกับเราตรงๆเขาไม่ได้ด่าเราตรงๆแต่เขาไปบัฟถึงบุคคลที่สามนั่นก็คือเรากับไอ้ปาง sexual harassment มันไม่จำเป็นต้องพูดใส่ตัวของบุคคลนั้นต่อให้เขาพูดถึงบุคคลที่สามมันก็ไม่สมควร แล้วอันนี้คือเราก็ได้ยินในรถต่อต่อให้เราจะตายก็ตามนะคะแล้วคำพูดที่เขาพูดเนี่ยมัน
ใช่ค่ะ
ส่อในเรื่องทางเพศ มันเข้าข่ายแล้วมันก็ไม่ควรด้วยตอนนั้นเนี่ยแจงจำได้ว่าแจงกับปางอ่ะเป็นผู้หญิงสองคนที่เข้าไปคุยใน Discord อันนี้ก็คือลากมานอกเกมนะคะเข้าไปคุยกับใน Discord กับนายกก่อนนายกเขาก็บอกว่าเออแต่เขาก็ไม่ได้พูดถึงคุณนะเขาพูดถึงบุคคลที่สามคือแบบเขาพูดเหมือนเขาด่าด่าเพื่อนเราในแก๊งอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เขาด่าใครฟังอ่ะเขาก็ต้องรู้แหละว่าเขาพูดถึงใครเพราะว่าแก๊งเนี่ยมันก็มีผู้หญิงแค่สองคนแหละเนาะเราแค่ต้องการให้นายกอ่ะเตือนเขาไปว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันผิดมันไม่ควรพูดมันไม่ควรทำแต่สิ่งที่นายกเขาตัดสินใจอ่ะมันกลับกลายเป็นว่าเหมือนเอาแจงกับปางเป็นผู้หญิงอ่ะไปแขวนไว้ใน
อืม มันไม่ควร ใช่
Discord แล้วก็เรียกแก๊งฝั่งตรงข้ามเข้ามาแล้วก็ให้แก๊งฝั่งตรงข้ามอ่ะมาคุยกับเราเองโอ้โหตอนนั้นเนี่ยคือจริงๆแล้วแจงอ่ะอัดคลิปไว้นะแต่ว่าขอไม่เอามาเปิดให้ดูก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่ามันเป็นคำพูดที่แบบหลายๆอย่างมันค่อนข้างรุนแรงมากๆคือในเกมเราโดน sexual ไปแล้วใช่ไหมบางคนอาจจะดูแบบมันก็ยังเบาๆอยู่นะแต่ใน Discord เนี่ยสิ่งที่เขาพูดอะมันหนักมากเพราะว่าตอนนั้นน่ะแจงกับปางเข้าไปใช่ไหมคะแล้วบอกว่าเออเขาแบบเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ควรนะ
อืม
คือผู้ชายพวกนั้นนะคือเขามาตะคอกใส่เราใหญ่เลยแบบยับยับเลยอะมาตะคอกใส่แบบคุยพูดจาไม่ดีแล้วยังไงอะครับแล้วยังไงมันไม่ใช่มันไม่ใช่ sexual harassment ครับเขากลับบอกว่าคือคำว่าพฤษภากันเองวนกันใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเป็นอย่างอื่นก็ได้อาจจะเป็นกินข้าวหรือเปล่าคือแบบทำไมต้องแถด้วยอะคือเราอะไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะคือเขาอะไม่รู้จักยอมรับความผิดของตัวเองว่าสิ่งที่เขาทำอะมันไม่สมควรแล้วเขาอะ
What? ใช่
มีการ sexual ต่ออีกใน Discord นะคะเขาบอกว่าถ้าผมพูดกับคุณว่าคุณแม่งโคตรน่าเลยวะผมขอคุณได้ปะเขาพูดแบบนี้ใน Discord เลยค่ะแล้วคือเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่แล้วตอนนั้นน่ะไอ้ปางก็ทักท้วงเขาไปด้วย
ใช่ ปางก็บอกเขาไปว่าแบบเนี้ยมันก็คือสื่อเจตนาออกมาแล้วไหม เขาก็บอกว่านี่แค่ยกตัวอย่างครับ
เขาบอกแค่ยกตัวอย่างครับผมแค่ยกตัวอย่างผมไม่ได้พูดครับผมแค่ยกตัวอย่างมาให้ฟังเฉยๆอันเนี้ยแจงถือว่าเขา sexual harassment กับแจงและปางต่อหน้านายกแล้วใน Discord ด้วยคือต่อให้มันเป็นนอกเกมก็ตามมันไม่ควรเกิดขึ้นแต่สิ่งที่นายกเขาทำคือเขาปิดไมค์เงียบฝั่งนั้นถามว่าแล้วผมผิดปะครับผมผิดแล้วไงจะจะให้ผมออกเมืองไหมผิดผมจะได้ไปกันอะไรเงี้ยนายกเงียบคือนายกไม่กล้าตัดสินใจเพราะว่าอาจจะเพราะว่ากลัวคนออกเมืองก็ได้
อืม ใช่ เงียบ อืม
คือแจงก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาคิดอะไรแต่สิ่งที่เขาทำอ่ะคือการเอาผู้หญิงสองคนอ่ะไปแขวนแล้วก็ให้คนอื่นแบบมารุมโจมตีเราซึ่งเรารู้สึกว่าอืมเราไม่โอเค
เราไม่โอเค
อืมแล้วเราแบบเราอยู่ไม่ได้ตอนแรกอ่ะในเกมอ่ะมันยังเรารู้สึกแย่นะยอมรับเลยว่ารู้สึกแย่มากแต่เรามารู้สึกแย่อีกทีตอนที่มาคุยนอกเกมแล้วเขาพูดแบบนั้นใส่เราทั้งๆที่แบบว่านายกก็ห้ามได้แต่ก็ไม่ห้าม
เราสองคนก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายออกมาเพื่อที่จะไปอยู่ในประเทศที่มีความคุ้มครองในเรื่องนี้ ไม่ให้เกิดเรื่อง sexual harassment กับพวกเราสองคนอีก ไม่ว่ากับใครก็ตาม ไม่ว่ากับคนในแก๊งหรืออะไรก็ตาม เราไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นอีกค่ะ
แจงกับปางเข้าไปนั้นน่ะคือเราก็ค่อนข้างให้ใจนะคะทำคลิปทำอะไรให้แต่พอได้รับผลตอบรับกลับมาแบบนั้นน่ะแจงก็เลยคิดว่าโอเคเมืองเขาอะคงไม่เหมาะกับเราแจงอะไม่ได้อยากแบบจะโจมตีเมืองนะคะแค่บอกเฉยๆว่าเมืองเนี้ยมันไม่ได้เหมาะกับเราถามว่าเราจะเข้าไปอีกไหมแจงกับปางอาจจะเข้าไปอีกนะคะคือเข้าไปอาจจะแบบไปพูดคุยกับเพื่อนๆที่เรารู้จักเพราะว่านอกแก๊งพฤษภาเรายังมีคนที่เรารู้สึกว่าเขาโอเคน่ารักอยู่ประชาชนหลายๆคนที่แจงรู้จักก็มีน่ารักนะคะแค่มันมีคนบางคนที่ทำตัวแบบนี้ทำให้แบบทุกอย่างมันดูแย่ลงในสายตาเราเราก็เลยตัดสินใจที่จะออกมาจริงๆแล้วอะค่ะก่อนออกมาแจงมีการเอาประเด็นเรื่องนี้ที่เราโดนน่ะไปคุยกับนายกของอีกเมืองด้วยแล้วนายกเขาตอบคำถามมาดีมากเขาบอกว่าถ้าเป็นเมืองเนี้ยโดนแบนแล้วครับ
อืม ค่ะ โอเค ใช่ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
คือคงไม่เอาไว้เพราะว่าพวกเขาก็ไม่สนับสนุนให้เกิดการ sexual เหมือนกันเราฟังดูแล้วอ่ะมันโอเคกว่าเขามีมาตรการที่เด็ดขาดกว่าไม่ต้องมานั่งกลัวคนออกเมืองไม่ต้องมานั่งกลัวแบบอะไรพวกเนี้ยงั้นเราสองคนก็คือ
ย้ายดีกว่า
ออกดีกว่าค่ะ นั่นคือประเด็นที่ พวกเราสองคนเนี่ยอยากจะมาพูดให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ และวันนี้เนี่ยจุ๊บแจงกับปางนะคะ ก็ได้ย้ายเมืองแล้วแบบเรียบร้อยเลยนะคะ อาจจะแบบว่าเข้าวิ่งเข้าไปคุยกับคนในเมืองบ้าง
ใช่
ส่วนพี่ๆแก๊งพฤษภาตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะคะทุกคน วันนี้เนี่ยก็คือเราจะบอกว่าเป็นคลิปพิเศษก็ได้อะ แต่ว่าเดี๋ยวแจงกับปางอะจะลองไปคุยกับทางพี่ๆแก๊งพฤษภาดูนะคะ ลองไปบอกเขาก่อนเพราะว่าเราอะย้ายมาเมืองนี้หลายวันแล้ว
อืม
แล้วก็ไม่ได้เจอเขา เขาก็คงแบบรู้สึกเป็นห่วงพวกเราสองคนแหละอืม
คิดถึงหรือเปล่า
คงคิดถึงเราแหละเนาะ
อืม
อืมเพราะว่า
คิดถึงแหละไม่มีความป่วนเลย
ใช่ ไม่มีใครมาป่วนเลย คงทำงานกันเบื่อๆแล้ว ครั้งนี้เนี่ย เดี๋ยวแจงกับปางก็จะเข้าไปหาพี่ๆแก๊งพฤษภานะคะ แล้วก็ลองไปฟังเขาดูว่าเขาจะเศร้าไหมที่เราสองคนจะไป <laughs> เศร้าอ่ะ
นั่นน่ะสิ ไปกันเถอะเจเจ ไปบอกพี่ๆเขากัน
อืม เราจะบอกพี่ๆเขาว่าไงดีอะ
เราเราก็บอกไปตามตรงแหละว่าเราเจออะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่ๆเขาก็รู้แหละ
ฉันน่ะ
ไม่รู้ว่าเขาจะว่าไง ถ้าเขารู้ว่าเราจะออกจากที่นี่อะ เขาจะตีเราไหมอะ
อืม เธอจะไปบ้านก่อนไหมล่ะลองไปหาดูก่อนว่ามีใครอยู่หรือเปล่า
รู้สึกว่าเขาจะรวมกันมั้ง เพราะว่าเหมือนเขาทำงานพวกงานกันเสร็จแล้วอะ
อืมถึงแล้ว
มีคนอยู่ข้างในบ้านปะ
เอ้ยเหมือนจะมีมีโอ้โหทำอะไรกันน่ะ
โอ้ อย่างเยอะอะ
โอ้โห
ก็ดีพี่
หลักล้านอ่ะ
ใช่เหรอ
ช่วงนี้ก็สบายอยู่ครับ
สวัสดีครับ
พี่พี่คะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับไปไหนมาเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปพักร้อนกลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเหรอ
เรามีเรื่องจะบอกอะ
ว่าไงครับ
คือพี่จำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ไหม
เราก็ตื่นแล้วนะครับ
อ่าจำเหตุการณ์ไหนเอ่ย
ที่มันมีคนเซ็กชวลอะ
ที่พวกเราสองคน โดนพูดไม่ดีใส่อะค่ะ
อ๋ออ่าจำได้อยู่ครับ
คือเราจะบอกว่าเรารู้สึกไม่ดีมากๆค่ะ รู้สึกไม่โอเคเลยอะ
พวกเราเสียน้ำตาให้กับเหตุการณ์นั้นไปหลายลิตรมากๆแล้ว
อืม เรา เราเฉยๆนะ ถ้าเขาจะบัฟอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า โดนด่าได้ แต่ทำไมต้องแบบพูดแบบนั้นด้วย เรารู้สึกไม่ดีอะ แล้วแก๊งนี้มันมีแต่ผู้ชาย แล้วเราเป็นผู้หญิงสองคนเองอะ
โอ้
ไม่เป็นไรนะครับ
โอ้ด้วยอ่ะ
โอนะครับโอโอนะ
โอ้โฮ
เออ
ครับ แล้วพวกเราสองคนคิดว่าไง
คนน่ารักมากอ่ะ
คืออันเนี้ยอยากจะมาบอกพี่ๆอะค่ะ หลังจากที่เราไปพักร้อนมา เราไปเจอ
ครับ
สถานที่ที่เราคิดว่ามันเหมาะกับเรา เราไปพักร้อนที่เมืองใหญ่มาค่ะ
ใช่ค่ะ
ใหญ่มากใหญ่น้อยครับ
ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากๆ แล้วคือนายกดี กฎเมืองโอเค อะไรเงี้ย มันมีความยุติธรรมมากพออะค่ะ เราจะออกจากประเทศนี้แล้วนะคะ เราก็เลยอยากจะมาบอกลาพี่ๆวันเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะพวกเราสองคนจะย้ายแล้ว
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลยนะคะพี่ๆ ขอบคุณที่ให้งานเราทำ ขอบคุณที่สอนเราทำงาน สอนต่อย สอนหาเงิน สอนทุกอย่างเลยอะ สอนให้เราดูแลตัวเองได้ด้วย
อ่าเดี๋ยว เราขึ้นไปสู่อากาศข้างบนกันหน่อยดีกว่าไอ้เบสเดี๋ยวบอตามทุกคนมาด้วย
ฮัลโหลทุกคนไปบนหลังคานะ
โอเคครับ
ครับเราขึ้นหลังคา
รู้สึกแย่มากเลยอะทุกคนพอมาบอกพี่ๆเขาแล้วแบบ เหมือนกับพวกพี่ๆเขาก็คือเขาคือแจงก็รู้สึกนะแบบว่าพอมาอยู่เมืองเนี้ยมันก็แบบว่าอยู่ด้วยกันมาค่อนข้างนานนะคะแล้วเขาแบบเป็นคนสอนเราทุกอย่างเลยอะสอนให้เราทำงานหาเงินอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราโดนแกล้งโดนแก๊งอื่นด่าอะไรเงี้ยเขาก็ปกป้องอะคือมันเหมือนครอบครัวแหละมันเหมือนเพื่อนกันมันเหมือนครอบครัวมันเหมือนแบบเป็นพี่ๆอะคือเราสองคนอยากจะบอกพวกพี่ๆว่าก็ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เราจะดูแลตัวเองดีๆกันทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
ถ้าในเมื่อคุณจะไปอ่ะ พวกผมก็ไม่ทิ้งพวกคุณอยู่แล้วครับ
หืม
คุณจะไป ที่ใหม่เริ่มต้นใหม่ คุณก็คือครอบครัวของพวกเราครับพวกผมอะ ก็จะไปเริ่มต้นใหม่พวกคุณ
หมดนี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วอะคือ
แต่ว่ามันต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะ
เริ่มต้นใหม่อะไม่กลัวครับ กลัวมิตรภาพที่หายไปมากกว่า
จะร้องไห้
ยอมรับบาปไปด้วยกันดีกว่าครับ
ไปไหนมันก็ต้องไปกันนะนอ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็คงมีช่วงหนึ่งที่เรายังไม่เจอกันเนาะยังไงเดี๋ยวเรา ไปเจอกันที่ประเทศนู้นนะคะ
เดี๋ยวพวกผมจะไปตามหาคุณเองครับ
จะตามเจอหรือเปล่าเราสวยมากนะเมืองนั้นน่ะ
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะคุณบอสขอบคุณนะพี่ๆ เจอกันเมืองนู้นนะคะเจเจกับพี่พีไปก่อนนะ
ไว้เจอกันนะครับ
เจอกัน
เจอกันครับ
ดูแลตัวเองดีๆนะครับ
ค่ะ
สู้ๆครับ
ครับ
ดูเดินซะ
อยู่ใน Family City
เจอกันนะครับ
ทุกคน
แล้วเขาเดินไปไหนกันนะ
ไปไหน
เขาไม่ตายเหรอ
ไปไหนอะ
พี่พี
อ่ะ
ฉันว่านะชีวิตเราก็คงไม่สงบสุขเหมือนเดิมแหละ เราจะมาบอกลา พวกนี้มันไปกันหมดเลยอ่ะ
เออหนูก็กำลังซึ้งเลยน้ำตาเล็ดเลยเดี๋ยวเมื่อกี้
เธอลองคิดในสิ่งที่พวกเขาจะสั่งให้เราทำงานในเมืองนู้นดิ
ว่าลืมคิดเลยอ่ะแย่ละดิ
ไม่